วันนี้นะครับผมจะมาแนะนำการทำตัวอักษรแบบ ทรี ดี บน Illustrator แต่เราไม่ต้องเปิดโปรแกรม ทรี ดี นะ เราแค่ใช้เทคนิคนี้ในการสร้างตัวอักษรแล้วก็ โอเค ก่อนอื่นนะครับ เราก็ต้องเริ่มจากตัวนี้ฮะ new file เนาะ แล้วก็เลือกเป็นเว็บ หนึ่งเก้าสองศูนย์คูณหนึ่งศูนย์แปดศูนย์ แล้วก็เช็คตรงนี้ให้เรียบร้อย ตั้งชื่อตรงนี้ก็ได้นะครับ ว่าชื่อของเราเองแล้วกันเนาะ ง่ายๆ ผมชื่อนัทก็ตั้งชื่อนัทใช่ไหม แล้วก็เช็คตรงนี้ให้เรียบร้อยนะ เลือกตามผมแบบนี้เป๊ะๆเลยนะ แล้วก็เลือกเป็น อาร์ จี บี Color Screen เจ็ดสิบสอง ดี พี ไอ แล้วก็เลือก Preview Mode เป็น Default กด Create โป๊ะเป๊ะนะครับ จากนั้นเนี่ยให้ทำการสร้าง text ตามนี้เนาะ สร้างชื่อของตัวเองขึ้นมา ผมก็สร้างชื่อคำว่านัทเนาะ แล้วก็ขยายขึ้นมาปึ๊บ ขึ้นมานะครับ แล้วก็จะเลือกฟอนต์ใช่ไหม สามารถเลือกจากข้างบนตรงนี้ก็ได้นะครับ หรือนะครับจากตรงนี้ก็ได้ แต่ถ้าจะเอาตรงนี้ออกมาเนาะ ไปที่ Windows นะครับ แล้วก็ไปที่ Type แล้วก็ Character มันก็จะขึ้นมาตามนี้นะครับ ผมเลือกฟอนต์เป็นฟอนต์นี้ Nick นะครับ ตรงนี้ Normal เดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ข้างล่างไปดาวน์โหลดกันแล้วกันเนาะ กดปึ้งนะครับ ก็ได้เทคตามนี้ ขยายไซส์ให้เป็น ห้าร้อย พี ที point นะครับ พอเราได้ text ตามที่เราต้องการเนาะ เราก็ทำการล็อกตัวนี้ไว้นะครับ โดยการกด Object แล้วก็ไปที่ Selection นะครับ หรือ Command สอง ก็ได้นะครับ ล็อกแล้วนะครับ กดอะไรกับมันไม่ได้เลย ก็ใช้ Pen Tool นะครับ Draft ตรงนี้ขึ้นมาโดยการกดที่ตัวนี้นะครับ ปึ๊บ เนาะ แล้วก็กดตรงนี้ขึ้นมา กดลาก ทีนี้เนี่ยมันเป็นแบบนี้ใช่ไหม กดสลับตรงเนี้ย กดขึ้นมา แล้วก็กดดับเบิลคลิกตรงนี้ก็ได้ขึ้นมาทีหนึ่ง เราเลือกเป็นสีที่เราต้องการ อ่ะผมชึบ อืม เสร็จกดโอเคนะครับ ก็กดลากไปเรื่อยๆ กดซูมนิดนึงเนาะ ให้มันได้ตามที่เราต้องการ กดลากนะครับ อันเนี้ยผมกด Command ค้างไว้นะ เพราะถ้ากดลงไปเนี่ยเดี๋ยวปีกกาทั้งสองข้างมันหายไปเนาะ กดซูมเอาออกนะครับ แล้วกดนี่นะครับ แล้วกดลากไปชึบ อันนี้มันไม่ได้ทรงตรงนี้ใช่ไหม เรากด Command ค้างไว้เนาะ แล้วก็กดอันนี้ลากไปอย่างนี้ แล้วกดตรงนี้อีก แล้วก็ลากไปอย่างนี้นะครับ เราไม่ต้องจำเป็นต้องสลับตัวของเครื่องมือบริเวณนี้นะ กด Command มันก็ทำงานได้แล้วนะครับ จนกว่าเราจะพอใจ พอเสร็จปุ๊บนะครับ ตรงนี้มันยังอยู่ตรงนี้ใช่ไหม กด อี เอส ซี ปุ๊บ เรียบร้อยนะครับ เส้นเราได้หมดแล้วเนาะ ตามที่เราต้องการนะ กดลากครอบนี้เนาะ ให้มัน Active ขึ้นมาเป็นตรงเนี้ย บล็อกตรงนี้ แต่ต้องเปลี่ยนเครื่องมือเป็นอันนี้ก่อนนะ เออ เราก็ทำการเพิ่มเส้นให้มันใหญ่นะครับ กด ตรงนี้นี่ stroke ตรงนี้เนาะถ้ามันไม่มีเหมือนเดิมไปที่ Windows แล้วก็ตัว S เนี่ยอยู่ตรงนี้ stroke เห็นไหมนะครับกดมันขึ้นมามันก็จะขึ้นมาประมาณนี้นะครับแล้วก็หัวนี้เราอยากให้มันมนๆนะฮะกดตรงนี้ปึ๊บ กดปึ๊บอืมโอเคโค้งแล้วสวยงามเราพอใจจากนั้นเนี่ยเราก็ทำการ unlock ข้างหลังทิ้งนะครับก็กดอันนี้เนี่ยนะกรุ๊ปมันก่อน Command G นะครับก็ให้มันกรุ๊ปเดียวกันไปก่อน เดี๋ยวค่อย ungroup นะครับแล้วก็กด Object ตรงนี้เนาะ unlock all นะครับก็กด delete ไปแล้วก็เอานี้ลงมาที่เดิมนะครับนี้ ungroup Command Shift แล้วก็ตัว G นะครับ ทีนี้เครื่องมือถัดไปเนาะก็ใช้นี่ Smooth Tool กดเข้าไปนะกดให้มัน Active ก่อนอย่าลืมนะ สีน้ำเงินมองไม่เห็นเลยเปลี่ยนสีนิดนึงกดให้มัน Active ลากมันเข้าไปนี่ ก็ปรับแต่งให้มันมัน smooth อ่ะมัน Smooth Tool มันอ่ะนี่เราจะใช้ปากกาก็ได้แล้วแต่คนนะให้เส้นมันไม่ไม่แข็งจนเกินไปอย่างเช่นตรงนี้นะครับ ผมก็ เมื่อกี้ผมกด Command ค้างไว้มันเปลี่ยนเครื่องมือนะชืบกดลากอยากให้มัน smooth นะครับ กดลากให้มัน smooth ฟึบ เสร็จแล้ว ทำการสร้าง Circle หรือวงกลมนะครับตรงนี้นะเครื่องมือสี่เหลี่ยมกดคลิกขวาเนาะแล้วก็กดตัวนี้นะครับสร้างมันมาปึ๊บนะครับสลับปึ๊บนะครับมาตรงนี้เนาะ ฟืบตรงนี้นะ ผมจะทำการสร้างสีมันมาโดยทำให้มันเป็น gradient แล้วกันเนาะ gradient ก็กดให้มัน gradient กดโป๊ะเนาะนี่นี่ชึบ gradient ตรงนี้กดลาก ปึ๊บ กด double click ตรงนี้ขึ้นมาอ่ะ เลือกสีเนาะก็เป็นสีออกโทนนี้แล้วกันข้างบนเนี่ย กดสีขาวตรงเนี้ย เป็นสีอ่ะประมาณนี้ กดตรงนี้เราไม่พอใจเราอยากให้มันสว่างนิดนึงนะครับ นี้ครับเราก็ทำการ Copy มันมานะครับโดยการกด Option ค้างไว้เนาะแล้วก็กดชิดนิดนึงนะครับให้เป็นตัวของวงกลมสองลูกทีเนี้ยวงกลมรูปหนึ่งนะผมก็อยากจะแต่งมันนิดนึงนะครับก็กดตรง gradient ตรงเนี้ยเอาไว้นะครับ gradient tool เนาะเราก็ซูมไปนิดนึงเราอยากให้มันแบบสีมันตรงนี้นะ เอ่อให้มันแบบ เป็นสีที่เราต้องการอืม เสร็จแล้วนะครับเราก็ทำการครอบทั้งสองอันแล้วก็กดลากมันลงมานะครับไปที่ Object เนาะ Make ฟึบนะครับมันก็จะทำการ make ทีนี้ เเราลองดูซิตัวของ blend ตรงนี้ blend option ตรงนี้เราเลือกเป็น spatial distance นะฮะ ศูนย์จุดหนึ่ง เนาะอ่ะ ลองดูกดโอเคตามนี้เป๊ะๆนะครับทีนี้ เราก็ทำการ duplicate มันนะครับ เหมือนเดิมกด Option ค้างไว้ แล้วก็กด Shift แล้วก็กดลากมันลงมา กด Shift ค้างไว้ แล้วกดลากลงมา แล้วถ้าเอาเร็วๆนะ Command D จบนะครับ Command D มันก็จะได้มาเรื่อยๆ ชิป อ่าเห็นไหมมาเรื่อยๆ แล้วก็เราก็เอาไปวางไว้ข้างๆนะครับ มันก็จะกระตุกนิดนึง แล้วแต่ความแรงของเครื่องนะครับ ผมก็เอาตรงนี้มา ผมจะทำให้ตรงนี้เป็นแบบตรงนี้เนาะ ก็กดให้มัน Active ทั้งสองอันนะ อันนี้ไม่เกี่ยวนะ ก็กดไปที่ Object เนาะ ไปที่ตัวของ Blend Replace Spin อ่า มันก็จะวางทับกันมาอย่างนี้เนาะ ทีเนี้ยสีตรงเนี้ยเราไม่ค่อยชอบไม่ถูกใจใช่ไหม เราก็กดไปที่ Blend ตรงเนี้ย แล้วก็ไปที่ Reverse Spin ดูสิชึบอืม ตรงเนี้ยมันก็จะโค้งไปโค้งมาแบบนี้เนาะ สีมันดูไม่สวยนู่นนี่นั่น ก็อันนี้ก็แล้วแต่ผมก็ลองให้เห็นเนาะ ทีนี้สีอื่นๆ อ่ะ สมมติผมกดเลือกตรงนี้ชึบ แล้วก็กดตรงนี้นะครับ แล้วก็เลือกสีอื่นๆที่มันสว่างขึ้นดูซิ มันจะดูนี่ดีไหมปึ๊บ เปลี่ยนสีนิดนึง อ่า ให้มันออกสีแบบเหลืองส้มนะครับ ตรงนี้ด้วยเช่นกัน อันนี้ผมกด double click เข้าไปนะ สีน่าจะดีขึ้นแหละ อ่ะ เทคนิคของผม ปึ๊บ กดอันนี้ขึ้นมา อันนี้มันต่อกันนี้ใช่ไหม เราก็ตัดนิดนึงก็ได้นะครับ ก็ใช้เครื่องมือตัดเนาะ นี่ eraser แล้วก็กดคลิกขวา แล้วก็ตัดมันออกไป ชึบ อืม เราอยากเอาแค่ตัว A เนาะ เอ่อ กดให้มัน Active พร้อมๆกันนะครับ สองอัน กดไปที่ Object แล้วก็ Blend แล้วก็ Replace Spin สีสันสดใสสวยงาม ก็เป็นตัว A นะฮะ เหมือน ทรี ดี นิดนึงนะครับ มาแล้ว เห็นไหม สีมันก็อยู่ตรงนี้ อันนี้เราต้องมาตกแต่งกันอีกทีนะ เราสามารถดึงนี้ได้นะ เราก็ send to back ไปอยู่ข้างหลังเนาะ กดคลิกขวา แล้วก็ alignment send to back ตึ๊บ ให้มันอยู่ด้านหลัง เดี๋ยวตรงนี้เราค่อยมาตกแต่งกันอีกที อันนี้เราก็จะได้ชื่อประมาณนี้แหละเนาะ เราสามารถตกแต่งอะไรได้เพิ่มเติมไหม ได้ คอยดูนะครับ กด ดับเบิลคลิกเข้าไปนะครับ แล้วก็ไอ้ตรงวงกลมเนี่ยเราก็ปรับให้มันแบบเล็กลงก็ได้ ก็เล็กลงเนาะ เราก็สามารถปรับเปลี่ยนสีได้ไหม ได้ด้วย อ่ะ ปรับให้มันแบบเป็นสีออกสว่างสว่างขึ้นมาอีกนิดนึง อ่ะ สี กดให้มันสีดูเข้มขึ้นอ่ะดูสิเรามาปรับสีตรงนี้หน่อยดีกว่าอันนี้สีออกแบบตรงนี้เนาะแล้วตรงนี้สีเหลืองใช่ไหมเราก็มาปรับตรงนี้ให้เป็นสีเหลืองดีกว่านะครับอ่าเนี่ยผมก็ได้ชื่อแล้วก็ลองเอาไปปรับแต่งกันดูนะอันเนี้ย แล้วแต่ว่าแต่ละคนเนี่ยมี skill ทางด้านศิลปะแบบไหนแล้วกันเนาะผมเนี่ยเอามาทำให้ดูคร่าวๆนะครับก็ชื่อนัท แล้วเราอยากให้มันมีสปง splash เงี้ยเราก็สามารถปรับแต่งสีได้เพิ่มเติมนะเช่นแบบเนี้ยให้มันมี splash อย่างนี้ใช่ไหมปึ๊บ ก็อันนี้ก็จะเป็นการ แนะนำแล้วกันเนาะการทำตัวอักษรคล้ายๆ ทรี ดี ยังไงก็ขอขอบคุณที่รับชมหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับดีไซเนอร์รุ่นใหม่ๆแล้วกันเนาะวันนี้สวัสดีครับ